สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนวีรคุณนะครับวันนี้เรามาติดตามความเปลี่ยนแปลงจากความเป็นไปฝั่งอเมริกาบ้างครับ สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดกับสหรัฐอเมริกาในตอนนี้ก็คือฤดูใบไม้ผลิอย่างเป็นทางการกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้วนักอุตุนิยมวิทยาประจำ AccuWeather.com รายงานว่าฤดูใบไม้ผลิจะเริ่มในเวลาเที่ยงวัน 57 นาทีวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นฝั่งตะวันออกนะครับหรือ 5 ทุ่ม 57 นาทีคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิก็คือการสิ้นสุดฤดูหนาวความร้อนควรจะเข้ามาแทนที่แต่ต่อไปนี้ก็คือภาพจากมิชิแกนรัฐทางตอนเหนือวันนี้ครับจากคุณสวลีบุญปานคนไทยที่อยู่ที่โน่นพบว่าหิมะยังคงปกคลุมบริเวณนี้อยู่เลยนะครับขณะที่ภาพเปรียบเทียบครับบริเวณเดียวกันในหน้าของฤดูใบไม้ผลิปกติควรจะเห็นภาพในพื้นที่เดียวกันในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ครับแต่ตอนนี้ดูสิครับยังมีหิมะอยู่เลยนะครับTV 360 องศาตรวจสอบต่อพบภาพดาวเทียมจากองค์การโนอาล่าสุดรายงานว่าทะเลสาบเกรทเล็กทางตอนเหนือของประเทศนั้นยังคงทำสถิติมีพื้นที่น้ำแข็งปกคลุมเมื่อต้นสัปดาห์นี้หรือก่อนหมดหน้าหนาวกินพื้นที่ถึง 82% อยู่เลยนะครับมากที่สุดในรอบ 35 ปีความแปรปรวนนี้ทำให้ AccuWeather.com คาดการณ์ว่าความร้อนที่เพิ่มขึ้นจากการเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิจะทำให้อุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นสูงขึ้นครับขณะที่รัฐทางตอนเหนือยังคงมีหิมะตกอยู่นะครับโดยเฉพาะในบริเวณของนิวอิงแลนด์นิวยอร์กและก็ตอนเหนือของเทือกเขาล็อกกี้มีรายงานด้วยนะครับว่าอุณหภูมิระหว่างวันในบริเวณนี้นั้นจะแตกต่างกันมากทำให้ชาวอเมริกันนั้นจะเป็นภูมิแพ้กันได้ง่ายเลยครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ยังดำเนินต่อไปก็คือมวลอากาศเย็นแบบอาร์กติกหรือขั้วโลกเหนือยังคงจะไหลลงมาทางตะวันตกของแคนาดาผ่านเฉียงเข้าไปทางตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกาจนถึงวันจันทร์หน้าเลยครับคาดว่าจะทำให้หิมะยังตกมากผิดช่วงเวลาในบริเวณนี้ต่อไปส่วนทางตะวันตกนั้นการสิ้นสุดฤดูหนาวไม่มีความผิดปกตินะครับภาพรวมอากาศจะแจ่มใสและแห้งต่อไปครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาดูการเตือนภัยของลักษณะในอากาศในประเทศไทยบ้างนะครับ จับตาความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่เข้าไทยทางอีสานในวันนี้จึงเตือนคุณผู้ชมนะครับระวังพายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มีนาคมแถมอุณหภูมิจะลดลงฮวบ 5-7 องศาด้วยขอให้ระวังอันตรายและไม่สบายจากอากาศในช่วงเวลานี้อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้หย่อมความร้อนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิสูงสุด 40 องศาอยู่ที่ภาคเหนือและอีสานระวังอากาศร้อนจัดที่ลำปางตากหนองคายและเลยด้วยนะครับ จับตา 360 องศาวันนี้ยังคงอยู่ที่กรณีไฟไหม้บ่อขยะแพร่กษาวันนี้คุณอันวงยดาจากไลน์โซเชียลบางแสนส่งภาพเข้ามาครับบอกว่าควันยังหนาบริเวณรอบๆนอกกลิ่นรุนแรงและแสบจมูกด้วยครับนายศิวัฒน์พงษ์เพียจันทร์นักวิชาการจากนิด้ายังคงให้ระวังอากาศร้อนและแห้งในช่วงเวลานี้จะเร่งให้บ่อขยะเกิดการสันดาปติดไฟได้ง่ายตลอดเวลาปัญหาบ่อขยะแพร่กษาอาจไม่จบลงง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลต่างๆและกิจกรรมของรายการได้ที่ tv360ch3.com เลยนะครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้เลยนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน